อ่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะสำหรับคุณเมธ
ครับวันนี้ก็มาเอ่อเปิดตัวนะครับผมผลิตภัณฑ์ Good Made นะครับนมโอ๊ตโปรตีนสูงนะฮะก็เอ่อจริงๆแล้วก็มีโอกาสร่วมงานกับทาง Good Made มาค่อนข้างนานมากๆนะครับแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีครับผมที่ได้มีโอกาสมาเป็นเป็นงานเปิดตัวนะครับผมเอ่อของ Good Made นมโอ๊ตโปรตีนสูง ก็วันนี้ก็มาเล่าถึงเรียกเรียกว่าเป็น เอ่อ เรื่องราวดีๆนะครับผมของคุณประโยชน์ที่อัดแน่นอยู่ในนมโอ๊ต Good Made นะครับทั้งแบบเอ่อเป็นนมโอ๊ตธรรมดาแล้วก็เป็นนมโอ๊ตที่มีเอ่อโปรตีนสูงด้วยนะครับผมก็วันนี้มีกิจกรรมสนุกๆเยอะมากครับได้มาร่วมเล่นกับแฟนๆด้วย เป็นเป็นครั้งแรกของนมโอ๊ตของ Good Made ด้วยครับที่เราได้แบบว่าเอ่อเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นนมโอ๊ต Good Made นะครับโปรตีนสูงนะครับจริงๆก็เอ่อคุณประโยชน์ของเราเนี่ยจริงๆก็เท่าที่ทุกคนรู้เนี่ยเอ่อจริงๆแล้วนมโอ๊ตนะครับผมก็เหมาะสำหรับคนที่ทานนมวัวไม่ได้นะครับผมแล้วก็ไม่ได้ทำให้ท้องอืดนะครับผมสบายท้องนะครับผมแล้วก็เอ่อเราก็ใส่เรื่องของโปรตีนพืชเข้าไปด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายต้องการสารอาหารต้องการโปรตีนที่เข้าไปซ่อมแซมร่างกายนะครับแล้วก็เราก็มี L-Carnitine ที่ช่วยในระบบการเผาผลาญอีกรวมถึงแร่ธาตุและวิตามินต่างๆมากมายไม่แพ้นมวัวครับ
อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่เราตัดสินใจเลือกที่จะดื่ม
แต่มันไม่ได้สวย
ใช่จริงๆก็ภูมิใจครับแล้วก็บอกได้เต็มปากครับว่านมโอ๊ตโปรตีนเอ่อของ Good Made นะครับผมเอ่อดีมากๆนะครับมีทั้งสองรสชาตินะไม่ว่าจะเป็นเอ่อตัว chocolate shake นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวคาราเมลมอลตี้อร่อยทั้งสองรสชาติเลยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนลองครับมีขายแล้วที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เอ่อร้านค้าสะดวกซื้อชั้นนำทั่วประเทศครับ
ทำยังไงดี
ได้ครับฝากด้วยนะครับสำหรับเอ่อนมโอ๊ต Good Made โปรตีนสูงนะครับผมก็เอ่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมสำหรับใครที่ทานนมไม่ได้ของตัวผมเองนะครับแพ้นมวัวนะเพราะฉะนั้นก็เอ่ออยากจะเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆที่ดีต่อสุขภาพก็เลือก Good Made ครับ
อะค่ะปีนี้มาเห็นพี่ณเดชน์ออร่าเจ้าบ่าวออกมาแล้วค่ะ
เห็นว่าเดือนนี้ทำพิธีขอนแก่นแล้ว
ครับ
อุ้ยนับถอยหลังเหรอ
ไม่ใช่เดือนนี้ครับไม่ใช่เดือนนี้
อ่าเห็นเห็นยา
อ่า
ใกล้แล้วใกล้แล้วฮะ
ย่าบอกให้มายาย่าบอกให้มาถามพี่ณเดชน์เองว่าเริ่มมีอะไรบ้างก็เลยวันนี้เออมาเจอกันถามดีกว่า
โอ้โยนมาให้อย่างนี้เลยโอเคครับก็จริงๆก็ใกล้แล้วครับอีกอีกไม่อีกไม่กี่เดือนครับอีกไม่กี่เดือนครับก็ใกล้แล้ว
หรือสัปดาห์
เออไม่ถึงสัปไม่ไม่ไม่ครับหมายถึงว่านานกว่านั้นครับนานกว่านั้นครับ
อ๋อโอเค
เออ
ประมาณสองเดือนสามเดือนครับ
กี่ไป ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ไปแล้วคะพี่ณเดชน์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อันนี้คือหมายถึง
การ์ดเกิร์ดอะไรก็เรียกเรียกว่าครบหมดแล้วรายชื่อก็ครบหมดแล้วครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคือเรื่องของอะไรพี่ณเดชน์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคือก็เดี๋ยวลงไปดูสถานที่ว่าเราต้องปรับตรงไหนบ้างให้มันเหมาะกับเอ่อการรับรองแขกอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วที่ขอนแก่นก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างเล็กพอสมควรนะครับก็เอ่อจะมีญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งอีสานนะครับญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งน้องบางท่านนะครับผมเดินทางมาอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับผมแล้วก็เอ่อ เอ่อค่อนข้างเล็กเล็กมากๆใช่ก็แบบชิลๆอาจจะไม่ได้เชิญทุกๆคนไปอะไรเงี้ย
อืม อย่างพิธีที่ขอนแก่น อย่างพิธีที่ขอนแก่นมันจะต้องมีพิธีอะไรที่มันเป็นของท้องถิ่นบ้างไหมครับผม
จริงๆมีเรื่องเอ่อการเรียกว่าเรียกว่าเป็นการบายศรีฮะ บายศรีสู่ขวัญผูกเสี่ยวผูกฝ้ายข้อมือรับขวัญจากเอ่อเอ่อเอ่อครูพราหมณ์อะไรเงี้ยครับแล้วก็รับคำอวยพรจาก แขกผู้ใหญ่จากผู้แบบว่าที่แบบ เอ่อคอยดูแลเราคนในครอบครัวเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นพิธีเรียบง่ายครับเสร็จตอนเช้าเสร็จก็ทานรับประทานอาหารกันแล้วก็ แยกย้าย
เออเรียบง่ายแต่ว่าได้ข่าวว่า detail มันเยอะมากเลยนะ
ก็เยอะเยอะก็คือ
ชุดเชิ้ตใดๆอีก
จริงๆชุดก็เพิ่งได้มีการ fitting ได้ดูแบบอะไรกันไปก็ ดีครับเราพยายามที่จะให้มีความเป็นแบบเอาความเป็นอีสาน
ค่ะ
เอ่อความเป็นไทยอะไรเงี้ยครับออกออกมาให้ได้เยอะๆแล้วก็ เอ่อพยายามที่จะใช้วัตถุดิบหรืออะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
คือมีการใช้ผ้าไทยอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่แต่ก็พยายามที่จะให้เป็นแนวอีสานมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ อืม
แสดงต้องมีการผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็ต้องมีผูกผ้าขาวม้าอะไรกันอย่างนี้ป่ะ
เดี๋ยวเรื่องพิธีเอ่อเนี่ยครับเดี๋ยววันที่สิบห้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีทางทีมได้เข้าไปคุยกับกับอาจารย์พราหมณ์ก็จะรู้ว่า detail ที่จะต้องทำ เอ่อหนึ่งสองสามสี่ในงานพิธีเนี่ยมีอะไรมากเออมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืมหลังจากนั้นไปก็จะเว้นไปเพื่อที่
เว้นไปแล้วก็รอไปนอร์เวย์เลย รอไปนอร์เวย์นอร์เวย์ก็ ก็ก็เตรียมตัวกันอยู่
อืมนอร์เวย์เสร็จก็กลับมาฉลอง
นอร์เวย์เสร็จก็กลับมาที่กรุงเทพครับ
ก็คือทั้งปีเลยไหมครับหรือว่า
ทั้งปีไหมก็เกือบทั้งปีนะ
เออ
เออแต่มันก็มีเว้นแบบช่วงหนึ่งสองเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยครับก็พอให้ได้แบบได้พักกันด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม อืมอืมแต่ว่า
แต่ก็ไม่อยากทิ้งห่างเกินไปกลัวแบบมันจะแบบ มันจะมันจะไม่ใช่ feel แล้วอ่ะเออ
เออ แล้วความรู้สึกล่ะมันเป็นมัน
ณวันณวันนี้มันคือเป็นยังไงความรู้สึกมันแบบ มันจะถึงแล้ว
energy มัน energy ไหน
ตื่นเต้นปนแบบ คือเอ่อ คือเราพยายามเราผมเป็นคนที่ ที่จะชอบเตรียมอะไรให้มันลงตัวที่สุด
อ่า
เร็วที่สุด นะแต่มันก็มีหลายๆอย่างที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้นะณตอนนี้อะไรเงี้ยครับก็ก็คือเราก็ต้องแบบว่าปล่อยวางมันไปเงี้ยญาญ่าเขาก็จะมีความแบบชิลกว่าเราก็จะแบบแบบมาแบบกังวลเองว่าเฮ้ยคือปกติผมต้องจัดชุดเสื้อผ้าก่อนจะเดินทางวันพรุ่งนี้เช้าก่อนนอนอะไรเงี้ยแต่บางอย่างที่เราแบบไม่สามารถควบคุมหรือจัดให้มันแบบ complete ได้จริงๆอะไรเงี้ยเราจะมีความแบบ แบบเหมือนแบบ วางไม่ลงคิดไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่มีอะไรทุกอย่างมันแบบทุกอย่างมัน control ได้ทุกอย่างมันแบบเตรียมไว้หมดแล้วอะไรเงี้ย อืมเฝ้ารอที่จะถึงวันนั้นอะไรเงี้ย
เฝ้ารอเฝ้ารอ
ใช่
เออ
เพราะ
อ่ะแล้ว
วันนั้นถามยาย่าเขาบอกว่าแฟนคลับอาจจะไปร่วมงานปาร์ตี้เขาไม่ได้เขาเลยอยากให้ถ่ายทอดสด เราอยากทำตรงนั้นไหม
แฟนคลับ request
เออเขาบอกว่าอยากให้ถ่ายทอดสดอยากเห็นพิธีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เขาเลยอยากให้ไปถามพี่ณเดชน์ว่าพี่ณเดชน์รู้สึกยังไงเออ
เป็นไปได้ไหม พอจะมีแบบ live stream
โอ้โห ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูงานกรุงเทพก็ได้ครับผมงานกรุงเทพก็ก็เดี๋ยวคงถ้าถ้าพอมีโอกาสก็คงจะได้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 มาร่วมอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืมแล้วเป็นไงวันนั้นเขาจัดเต็มไปแล้วฉลองสละโสด
อืม
เราเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่ามา
เราก็ไปฉลองมาแล้วเหมือนกันครับผม
อ๋อเหรอ
อ่ะณเดชน์ไปมาแล้วเหรอ
ไปมาแล้วครับผม
ได้ข่าวว่าเราจัดแจงจองสถานที่เองหมดเลย
ผมเลือกเองครับว่าผมจะนอนที่ไหน
เออ
เป็นยังไงบ้างปกติเพราะว่าเพื่อนต้องจองแต่ทำไมณเดชน์คือ
เพราะว่าคิววันทำงานผมอะผมผมต้องเป็นคนเลือกวันที่ผมมาว่างจริงๆ
อ่า
คือถ้าใครไม่ว่างก็คือก็แล้วแต่ใครไปได้ไม่ได้ก็อีกทีนึงอะไรเงี้ย
ก็แล้วแต่เลย
คือผมก็บอกพี่หมากว่าผมว่างวันนี้
อืม
พี่จัดการที่เหลือให้หน่อยอะไรเงี้ย
เออ
อันนี้คือที่ภูเก็ต
ไปที่ภูเก็ตครับใช่
อ่ามันเป็นยังไงบ้างสำหรับของเรา
ก็จริงๆแล้วจริงๆผู้ชายก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมจริงๆก็คงจะเอ่อปาร์ตี้กันเฮฮาสนุกสังสรรค์กันไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเห็นรูปแบบ <laughs> ของเพื่อนในย่ากับ
เออ
ที่ย่าทำไปแล้วเพื่อนๆทำไปแล้วอะไรเงี้ย
หวือหวามากเลยนะ
ผมก็บอกเฮ้ยเอายังไงดีวะเนี่ย <laughs> ต้องแบบไม่น้อยหน้านะอะไรเงี้ยครับมันต้องแบบเออแบบ
เออ
ก็เลยต้องมีช่างภาพไปด้วยอะไรเงี้ยครับมีช่างภาพไปเก็บบรรยากาศมีวิดีโอแต่ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนแบบเราก็เลือกรูปสกรีนรูปอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็เดี๋ยวรอตัดต่อวิดีโอเสร็จก็คงจะมีโอกาส
เออที่บอกว่าที่บอกว่าฝั่งเจ้าสาวเขาขนาดนั้นเรามองว่ายังไงบ้างมันหวือหวาเหรอ
ได้ได้แชร์ให้ดู ไม่ไม่ครับไม่ครับหมายถึงว่าแบบสวยรูปสวยอะไรเงี้ยเออดูน่ารักดูแบบดูเหมาะสมกับกับเจ้าหญิงของอะไรเงี้ยครับผม
เออ
สิ่งที่บอกว่าเราธรรมดาไม่ได้คือเราเพิ่มอะไรไปบ้างอ่ะพี่ณเดชน์
ไม่มีเพิ่มก็มีออกออกเรือ แล้วก็มีเพื่อน
มีถอดเสื้อไหม
อ๋ออันนั้นไม่ต้องห่วงครับผมถอดตั้งแต่ไปถึง
โอ้โห
แล้วก็มีมีพลุ
นี่ไง
เซอร์ไพรส์พลุมีเซอร์ไพรส์แบบว่าเป่าแบบพวกแบบโชว์ไฟอะไรเงี้ยครับเพื่อนๆก็แบบมีแบบเอาบอลลูนมาห้อยรูปใบหญ้ามีแบบรูปแบบ กับเพื่อนๆในแต่ละคนที่ไปในทริปอะไรเงี้ยเป็นความทรงจำดีๆระหว่างเพื่อนๆกันอะไรเงี้ย ก็น่ารักหวานๆครับโรแมนติก
อืมจริงๆมีภาพตัดไหมเพราะยาย่าเรากลัวเขาบอกว่าเออฝั่งผู้ชายกลัวภาพตัด
กลัวภาพตัด
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีตัดครับผม
คือแบบกำลังนึกอยู่ตัดไป
กลับกลับมาพร้อมสติสติเออ
สติสติ พอกลับมาก็ทำงานเลยอ่ะเออ
อ๋อ
เออเป็นไงบ้างกับพี่หมากได้เขาอวยพรเรายังไงบ้าง
พี่หมากก็ happy ครับพี่หมากก็จัดการทุกอย่างร้านอาหารเอ่อเรื่องแบบ เอ่อ agenda ของการแบบสังสรรค์อะไรเงี้ยทุกอย่างก็จัดการให้หมดอะไรเงี้ยจริงๆก็เพื่อนๆทุกคนก็ช่วยกันครับผมก็ถือว่าอิ่มครับจริงๆแล้ว สำหรับผมผู้ชายไม่มีอะไรมากครับแค่แค่เราได้แบบอยู่ด้วยกันนะครับไอความเป็นเด็กความแบบ ความมันๆมันก็แบบ มันก็มาเองครับ เตะบอลชายหาดวิ่งไล่ถอดกางเกงกันอะไรเงี้ยมันแค่นั้น
อุ้ย
โอ้
มันก็แบบ
ไม่เอาแกด้วย
มันก็มันแค่นั้นจริงๆครับ
เราจะเห็นในรูปหรือเปล่า
อืม
เออมีรูป
เออนี่งานแต่ง
แต่ไม่มีรูปวิ่งไล่ถอดกางเกงนะครับไม่ไม่ครับไม่มีไม่มี
เออแสดงว่าตอนนี้กำลังเลือกรูปที่มันสามารถ
ใช่ใช่
เผยแพร่ได้
<laughs> แหม อ่ะแต่ได้ข่าวว่า เดือนหน้าก็จะชาลีกำลังจะ restage เหรอ
อ๋อโอเคใช่ครับใช่ก็มี reunion เอ่อรัชดาลัยครับผมจริงๆก็รวมเอาเอ่อละครเวทีหลายเรื่องมาก็จะเป็นการแบบเอ่อรวมเอ่อนักร้องเอ่อนักนักแสดงศิลปินครับผมที่เคยผ่านเวทีเอ่อรัชดาลัยมาแล้วอะไรเงี้ยครับมารวมกันเอ่อ
เออ
perform เป็นการแสดงที่แบบเรียกว่าเป็นกึ่งกึ่งโชว์กึ่งคอนเสิร์ตกึ่งกึ่งเอ่อละครเพลงอะไรเงี้ยครับก็เอ่อ เป็นโปรเจกต์ ต้นปีนี้ครับผมที่จะให้ทุกคนได้มามามาร่วมสนุกกันครับผมก็ใครที่ว่างก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับเอ่อวันที่ หกถึงแปด มีนาคมนี้ที่รัชดาลัยเธียเตอร์ครับ
ค่ะ เอางี้แฟนชาลีก็ต้องคาดหวังได้สิคะ
ได้เห็นในคือสิ่งที่เคยเห็นมา
ผมไม่รู้ยังยังยังไม่แน่ใจบอกยังไปไม่ได้ไงฮะต้องไปดูเป็นเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
อ้าว เหรอ ไม่แต่มันเป็น
แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้ามันมีภาพจำนั้น
แต่มีเซอร์ไพรส์แน่
สำหรับณเดชน์มีไหมภาพจำมันนั้นของชาลี
ๆมีมีมี
ได้เห็นแน่นอน
อะไรได้
สมมติถ้าต้องการ
จะมีในอีกเวอร์ชันหนึ่งครับ
อ้าวมันเป็นเวอร์ชันไหน
ต้องไปดูครับต้องไปดู
เซอร์ไพรส์เหรอ
แบบใช่ครับจากหลังมือเป็นหน้ามืออะไรอย่างเงี้ยแบบ feel อย่างนั้นเลย
อุ้ยแรงมาก อืมแต่ก็รอนะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ